อ่ะพี่น้องคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเมื่อคืนสำหรับการไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดในกลุ่มปิดสำหรับ
อืม
ค่ะ
วาย ทู เค ตอนแรกเป็น วาย เค เนาะ
ครับผม
ค่ะ
วาย เค ที่เป็น วาย ทู เค ก็คือมีน้องยูกิ
ครับผม
ค่ะ
น้องการทัศนะแล้วก็น้องกล้วยเปรมกมล
อืม อ
ครับผม
อ
นี่มาคืนืนี่
ื ม
ม ก็เลยเป็น วาย ทู เค เนาะ
แมนวาย ทู เค พี่น้องคะหลังจากที่กระแสเนาะมาก่อนที่แบบโปสเตอร์ออกมาเนาะไม่มีการโพสต์การแชร์ออกไป
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ว่าสิเป็นจังไดพี่น้องคะอ่ะพี่สันว่าสุฟ้าในเหตุการณ์มาขึ้นเป็นจังได
ครับผมโอ้ยยิ้มไปตามๆกันแก้มปริไปตามๆกันพี่น้องสลับพอหักไม่หักบ่ว่าจะเป็นคนในต่างประเทศหรือในประเทศเฮาพี่น้อง
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
เข้ามาให้กำลังแรงใจน้องยูกิ น้องการแล้วก็น้องกล้วยมากที่สุดเลยพี่น้องถือว่า
อืม
อืม
เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกกลุ่มปิดครั้งแรกด้วยของไหทองคำเฮาที่เฮ็ดให้ปรากฏการณ์แบบว่าทำให้แฟนคลับแฟนเพลงนี่ได้เขามีความสนใจในรายการนี่หลายแห่งพี่น้องเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะ
อืม
ในคอนเสิร์ตนี้เนาะ
คู่จิ้นเราโอ้พี่น้อง
อืม
คือแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยพองานพองานเสร็จปุ๊บเนี่ยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ความน่ารักของทั้งสองคนแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคือว่า
อืม
ค่ะ
คือเอาเป็นว่าคู่นี้โอเคมากคู่นี้น่ารักมากคู่นี้เคมีตรงกันมากพี่น้อง
อืม
อืม
ถือว่าหลายๆคนเขามาให้ความคิดเห็นแบบว่าต่างกันไปแล้วก็ล้วนแล้วแต่มีความคิดที่ดีเมื่อคืนนี้โดยเฉพาะน้องกิกับน้องการครับเขาร้องเพลงคู่เพลงนั้นพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
อ้ายฮักเจ้าอีหลี
อืม
ลีลาวดี
อืม
น้องฮักอ้ายบอ
ค่ะ
อ
แล้วแล้ว
อ๋อ
ืม
ค่ะ
น้องแล้วน้องยุกิก็ตอบมาอืผมบ่อยากว่าเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
ฟินบอฟิ
บ่อยากบ่อยากคิด
ค่ะ
นบอ
เลยพี่
อ
ค่ะ
น้องเอ้ย
า
อ่า
นั่ง นั่งกินไปน้ำยำข้าวเหนียวไปน้ำพี่น้องโอ้ยเหลือใจพี่น้องมาขึ้นนี่เออเอาลองลองอันบอกให้ฟังอยู่อีกด้วยเมื่อคืนนี่เป็นจังไง
อ่า เออ
ค่ะ ก็
บ่ได้เบิ่งครับ
อ่า
บ่
<chuckles>
บ่โอ้ยบ่นึกว่าเบิ่งน้ำกัน
<laughs>
โอเคครับ
ก็อ่า
ก็ถือว่าทุกๆคนก็ได้เบิ่ง
อา
ค่ะ
ผ่านตาทุกคนล่ะพี่น้องแต่ก็บ่ได้ว่าเบิ่งเต็มๆเพราะว่าทุกคนก็แบบทุก
ครับผม
มีงานเนาะ
มีงานทุกคน
แม่น
ค่ะ
ล่ะพี่น้องเนาะแต่
ครับ
ค่ะ
ถ้าว่าก็ให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
ค่ะ
จะเนาะ
พี่น้อง อ่าค่ะ
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ พี่น้องคะ ก็คือว่าน้องยูกินะคะ แล้วก็น้องการเนี่ยก็คือจะขึ้น อ่า ครั้งแรกก็คือมี วาย เค แค่นั้น
อ
ครับผมใช
ใช่ไหม
า
ที่มีแผนว่าสิขึ้นคอนเสิร์ตกลุ่มปิดนะคะแต่ว่าก็มีเสริมทัพคือน้อง
่ครับผม ครับผม
ก็คือน้องกล้วย
กล้วยนะคะ
ครับผม
อืม
ก็เลยเป็น วาย ทู เค ค่ะพี่น้อง
อ่
ครับผม
อา
แล้วอีกอย่างค่ะ
า
ด้วยความที่ว่าแฟนคลับแฟนเพลงนะคะ ของไหทองคำก็มี เอ่อ พื้นฐานอยู่แล้วมีแฟนคลับเยอะอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะ
แล้วยิ่งมาบวกแฟนคลับของน้องยูกิ น้องการ น้องกล้วย
ค่ะ
ครับผม
ก็เลยเฮ็ดให้คอนเสิร์ตนี้มีแฟนคลับหลาย หลายเท่าขึ้นมานะ
ครับผม
ครับผม
คะ
อืม
แล้วก็ทำคอนเสิร์ตรูปแบบออกมาได้ดีใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
นะคะ
ครับ
ได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็มี มีกระแสคู่จิ้นเนาะ แต่ว่า
ใช่
ค่ะ
พี่น้องต้องขออธิบายก่อนว่าคู่จิ้นคือว่า
ครับ
จิ้นกันในผลงานเนาะ
ใช่
ครับ
ก็
ค่ะ
ครับผม
ผม
อยากเพราะว่าอยากอยาก save ไปว่าคือน้องอายุยังน้อยก็อาจจะ
ครับผม
ค่ะ
กลัวเป็นดราม่านะคะ แต่อยากให้พี่น้องทราบว่าเราเราพูดจิ้นเนี่ยก็คือจิ้นในงานนะคะ
อืม
ครับ
ใช่ครับ
แสดงได้สมบทบาทน่า
ค่ะ
อืม
รักนะคะ
ครับผม
ลงตัวเคมีเข้ากัน
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผม
ผม แต่ใด ๆ แล้วนะครับผม กระแสคือกระแสตอบรับดีมาก
ค่ะ
กระแสออกมาคือเขาแฟนคลับอะที่ได้รับชมอะ อ่า ผมก็ได้รับชมเมื่อกี้เว้าเล่นเป็นมุกซื่อๆ
ครับผม
ผมก็ได้เบิ่งนะครับ ส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนี่ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก
ครับผม
กระแสออกมาว่ายังไงรู้ไหมว่า นี่เป็นอ่าคอนเสิร์ตเป็นการไลฟ์สดกลุ่มปิดครั้งแรกของไหทองคำแต่ทำออกมาได้ดีมากบ่ว่าสิเป็นภาพ
ครับผม ครับ
แสงสีเสียงคือมันจัดเต็ม
แม่นค่ะ
มันไม่มีที่
ค่ะ
อืม
ติถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก
ครับผม
แม้ระดับให้ไหทองคำแหมครับ เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังเพิ่นต้องเขาเอิ้นว่าทำออกมาดี แล้วเพิ่นมีเขาเอิ้นว่าเก็บทุกรายละเอียดอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าแฟนคลับเรียกร้องแล้วว่าอยากให้มีไลฟ์สดแบบนี้ต่อๆไป
อื ม
ครับผม
อืม
ก็ต้องมารอเบิ่งว่าไหทองคำเองทางอ่า
ค่ะ
นายห้างประจักษ์ชัย
นายห้างประจักษ์ชัย
ค่ะ
ครับผม
เองว่าเพิ่นจะ
ค่ะ
มีโปรเจกต์
อ่า
ครับผม
ค่ะ
มีโครงการแบบนี้อีกเมื่อไหร่แล้วจะมีใครเป็นศิลปินรับเชิญ
แม่นครับผม
ค่ะ
อ่า ต้องมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าก็ถือว่าตอบโจทย์เนาะ
ค่ะ
ครับผม
สำหรับยุยุคนี้นะครับผมยุค ห้าจี ยุคเทคโนโลยีเนี่ย การเอานำเอาไลฟ์สดกลุ่มปิด หรือการนำเอาเขาเอิ้นว่าเผยแพร่ทางออนไลน์เข้ามาเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ที่ให้เฮ็ดให้แฟนคลับแฟนเพลงที่เพิ่นบ่ได้เดินทางมาเบิ่งหน้าเวทีเนี่ยเพิ่นได้รับชมนำเพราะว่า
ครับผม
ค่ะ
ศิลปินทุกคนอย่างน้องยูกิเองนะมีทั้งแฟนคลับต่างประเทศ แฟนคลับในประเทศแล้วก็แฟนคลับที่เพิ่นอยู่ไกลๆแหมครับเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็อยากเบิ่งน้องยูกิคือกันอ่า
เนาะ
ค่ะ
ก็เฮ็ดให้แฟนคลับก็ได้สุขได้สมหวังกันว่าซั่นเถาะพี่
อืม ค่ะ
ครับผม
น้องครับผม
ครับหลังจากที่ทำการแสดงกันเสร็จสิ้นแล้วครับพี่น้องเนาะทั้งสองคนก็ได้กล่าวขอบคุณ
ครับ อา
ค่ะ
ค่ะ
แฟนคลับแฟนเพลงพี่น้อง โดยเฉพาะน้องกานต์พี่น้องเนาะ
ครับ
ค่ะ
ถ้ากล่าวขอบคุณแบบใดก็ลองให้พี่ญาญ่าอ่านให้ฟังพี่น้อง
ค่ะ
ครับผม
น้องกานต์หลังจากที่การแสดงจบลงเนาะพี่น้องเนาะน้องกานต์ก็ได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเนาะกานต์ทัศนะเนาะพี่น้องค่ะว่า จบลงไปแล้วครับสำหรับ live stream ตอนศิษย์หลวงพ่อกวยอวยสาวหมอลำเนาะ
อืม
ขอบคุณงานดีๆจากอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำครับ ขอบคุณอาจารย์ทีมงานนักดนตรี ทีมงานน้องยูกิ ทีมกล้องทีม โอ บี ขอบคุณน้องยูกิเพ็ญผกามากๆครับ ที่ให้เกียรติร้องเพลงคู่ด้วยครับ และขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่มาร่วมสนุกนะครับอืม
ครับผมเนาะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการขอบคุณของน้องกานต์พี่น้อง
แมนค่ะ
ครับผม
ต้องบอกว่าการทัศนะนี่ เป็นขวัญใจของบ่าวโจนะครับพี่น้องครับบ่าวโจดีไซน์เนี่ย
แม่นครับผม
<chuckles>
ชอบเป็นการส่วนตัว
ผมมักเพลงของเพิ่นเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
ยิ่ง แล้วผมเป็นแฟนคลับของน้องยูกิเพ็ญผกา
แมน
แล้วตั้งแต่ได้ข่าวว่าสองคนนี้สิมาร้องเพลงคู่กันนี่ผมนี่ อู้ บ่อยากพลาดเลย
ค่ะ
ทำอะไรอยู่วันนั้นก็จะทำตัวให้ว่าง
ค่ะ
โดยเฉพาะมื้อคืนนี้เข้าไลฟ์สดกลุ่มปิดไว้ก่อน
อืม ค่ะ
ไว้นั่งเบิ่งรออยู่หน้าจอเลยว่า คืออยากดูเป็นคู่ที่อยากดูที่สุดแล้ว
ค่ะ
อ่าเป็นคู่ที่คือ
อืม
อืม
เฮาชื่นชอบเป็นการส่วนตัวทั้งสองคนเลยก็คือ
ครับผม
ค่ะ
เออ แต่ ใดๆแล้วพอได้เบิ่งแล้วมันก็คือมันมีความสุขแหมครับ ถือว่า
ค่ะ
สิ่งที่เรารอคอยมาสิ่งที่เราคาดหวังไว้เขาเฮ็ดออกมาได้ดีทั้งสองคน
ค่ะ
อา
เว้าถึงเรื่องชุดแน่บ่าวโจค่ะชุดที่
ครับ อา
ชุด costume ที่สวมใส่มาขึ้นนี่ถือได้ว่าเลือกชุดได้สวยนะ
ครับ
ครับ
อืม
ค่ะ
เลือกชุดได้ดีนะมาขึ้นนี่สำหรับชุดที่ออกสวมใส่
ครับผม
เฮ็ดให้เฮาในฟินเฮาในจินไปได้เนาะรูปที่ถ่ายออกมาพี่น้องคะไปเบิ่งรูปแล้วที่เขา
อ้อ
ครับผม
ปล่อยออกมาแต่รูปสายตาน้องการนี่หวานเยิ้มหยดย้อยเลยพี่น้องคะจ้องน้องยูกิโอ้ยเฮาเหล่าฟินขนลุกเนาะ
แต่เพิ่นเป็นคนที่มีสายตาแบบนี้อยู่แล
ค่ะ
แม่นการ
้ ว
อืม
สายตาของผู้ชายคนนี้ถ้าจ้องตาใครคนนั้นก็ต้องแพ้เ
น่ะ โอ้สิ
ค่ะ
อาสิ
หลวงพ่อกลวยเนาะเธอเนาะองค์สิทธิฟ้าฟื้นเจริญศรีเนาะเธอ
อา
เออ
บอกว่าได้ดอกการเนี่ยเนาะเออ
ครับผม
ค่ะ
อีหลีโอ้สำหรับงานดีๆนะพี่น้องเนาะนี่เราเป็นเรื่องราวของ วาย ทู เค มาขึ้นพี่น้องคะกับมวลอ่าเอาเคินมาไหทองคำเนาะ
ค่ะ
ครับ
มามอบ
ค่ะ
ใช่ครับผม
ความมวลความซื่นให้พี่น้องประชาชน เอฟ ซี ได้เข้าไปมวนกันเป็นครั้งแรกเนาะเป็น
ครับ
ค่ะ
เป็นครั้งแรกของการไลฟ์สดในกลุ่มปิดของไหทองคำ
ผม ครับ
ค่ะ
สำหรับงานหนาก็น่าจะมีแน่นอนเพราะว่าแฟนคลับ
ผม
เอฟ ซี เนี่ยเรียกร้อง
ค่
แม่น
ว่าจะเป็น
ะ
ครับ
งานหนาจะเป็นไผหรือจะเป็นคู่เดิม Y วาย
อา
ทู เคอีก วาย เค
ครับผม
คู่เดิมก็ได้
ค่ะ
อ่าคู่เดิมไหมอย่างนี้อ่า
นะ คู่เดิมก็ได้นะชอบเฮามักแหม
ค่ะ
แต่เขาขึ้นว่าเป็นตอนนะศิษย์หลวงพ่อศิษย์หลวงพ่อกลวยอวยสาวหมอลำ
อ๋อๆแสดงว่ามีอีกหลายตอน
มันเป็นตอนนี่
มันจะมีมันจะมีอี
อืมหลายอี
พี หนึ่งอีพี
พี
แมน
สอง
แม่น
เห็นปะล่ะเขาเขาใช้คำว่าตอน
ค่ะ
ครับ
อา
นี่เขาใช้
ผม
ค่ะ
อันนี้เป็น
คำว่าตอน
อันนี้เป็นอี
แปลว่า
พี แรก
ครับ
เออ
แสดงว่าต้องมี
ใช่
แมน
อีกอา
อี พี สอง น่าจะมีเพราะว่าเห็นแฟนคลับเนี่ยเรียกร้องคอมเมนต์มาข้างล่างหลายเหลือเกินในคอมใต้คอมเมนต์บอกว่าขอให้สองคนนี้กลับกลับมาอีกรอบหนึ่งผมว่าน่าจะใช่แล้วก็น่า
อืม อ่า
ครับ
น่าจะเป็นโปรเจกต์ต่อไป แล้วก็โดยเฉพาะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องกล้วยเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าทำการแสดงออกมาดีพี่น้องเนาะก็
อื
อ่า
ม
ค่ะ
ถือว่าน้องกล้วยก็ได้เป็นลูกในอ้อมกอดของไหทองคำมา
ค่ะ
ครับผม
ใหม่ๆพี่น้องก็ถือว่าน้องก็ได้ทำการแสดงออกมาโชว์ผลงานเพลงแล้วก็แสดงออกมาดีพี่น้อง
ค่
ครับผม
ค่ะ
ะ
กล้วยเปรมกมลเขาก็อันนี้อยู่แล้วเพิ่นฝากผลงานไว้มากมายในวงการหมอลำอยู่แล้วแล้ว
แม่นครับผม ครับผม แม่นครับ
ค่ะ
ตอนนี้มาเป็นศิลปินเดี่ยวเนาะ
ผม ใช่ครับ
ค่ะ
อยู่ในค่ายไหทองคำเชื่อว่าอนาคตอีกไม่ไกลเกินรอกล้วยเปรมกมลก็จะมีผลงานให้แฟนๆติดตามแน่นอนครับผม
ผม ครับผม
ค่ะ
จั่งใดครับ
เพราะตอนนี้เพราะตอนนี้เขามีวงเหรอมันวะ
ค่ะมีวง
น้องกล้วยมีวงเนาะ
ที่ว่าใช่
อ
วงของน้อง
ครับ
ใช่
กล้ว
าครับ
ค่ะรับงาน
ยเออ
ผม
นะคะ
รอรอพี่น้องเอ้ย backup น้องกล้วยนะ
อ่า <chuckles>
อืมครับผม จั่งใดก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับไลฟ์สดดีๆและก็
ค่ะ
งานพิเศษแบบนี้นะครับที่อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำได้จัดให้แฟนคลับแฟนเพลงได้รับชมกันนะครับ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ผม
ก็อยากให้มีอีกอย่างว่าแหละเนาะ
อืม
ครับผม
ค่ะ
เราก็รอดูกันต่อไปค่ะพ่อแม่พี่น้องว่าจะจัดขึ้นตอนไหนยังไงอะไรอีก
จะมี
เนาะ
ค่ะ
ใครเข้ามาในโปรเจกต์ของประจักษ์ชัยไหทองคำก็ติดตามเอาพี่น้องเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผม
และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากพี่ฝากน้องนะพี่น้องคะสำหรับคอนเสิร์ต วาย ทู เค ค่ะมีเรื่องราวข่าวสารในวงการหมอลองหมอรำเฮากับสินำมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าค่ะสำหรับเมื่อนี้เฮาทั้งสี่คนนะคะก็สิขอลาพี่และน้องไปเพียงสมีนะคะสวัสดีค่
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ